2ช่องมา อย่าว่าแต่2เลยช่องเดียวยังไม่มาเลยครับมอสขอละขอละขอ นี่ขนาดแบบที่3ยังได้7คะแนนนะครับสอบขึ้นแรงชิวๆกับหมาคอกี้อะไรอย่างนั้นนะ คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก
เออ
โอ้เขาคือหาวดูแต่เฮ้ยโอ้ยง่วงไงเฮีย
เราต้องอ่านคลิปไปไปนอน
ไม่ดันเลย
มันตีน
โอเคครับผม
โอเคครับ
เธอนะ โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆ everybody fucking job ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง
อีบีโบ อี fucking job ฉัตรมงครับ
อะไรเอาทำไมไม่นั่งกับเขาล่ะเรียกเขาไหมล่ะ
เดี๋ยวคนอื่นจะดูแต่เขาไงเพราะว่าแบบน่ารักซื้อ
ก็หลังจากที่เราไม่ได้เล่น Speed Drifter เลยครับเราเล่นแต่ Free Fire อะครับแบบได้ผมไปเล่น Free Fire กันแล้วทีนี้แบบว่าเห็นว่ามันมีรถแบบมงคลเวอร์ชัน2อะเวอร์ชันหมาครับดูดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน lucky block มั้งแล้วก็เวิร์กช็อปนี่ไงครับมันอ่านว่าอะไรอะ
Corgi Strikes
Corgi Stick เฮ่ Strike คอ อะไร
มีกบอยู่ในห้องฉัน
Corgi Strikes อะครับดูดีแบบคนน่ารักเลยอะมันเป็นน้องหมานะครับน้องหมาชิบะใช่ไหม
กี้มันยังบอกอยู่ว่าคอกี้
คอกี้กันเลยเอ้าหมามีชื่อคอกี้ด้วยเหรอ ตัวมันกลมแหละทุกคนดูดิตัวเถอะแหละ ผมมีเพชรอยู่ 87,400 นะครับมันใช้อาหารนะแล้วก็ใช้แคปซูลสีม่วงผมมีแคปซูลสีม่วงอยู่30อันคนน่ารักบ้องฐานบ้องบองของมันสิอันนี้ผมก็บอกให้ GM เป็นคนทำให้ผมเองนะครับผมอยากได้หมาไงมีแมวแล้วก็อยากได้หมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันคู่กันกัดกันเลยครับกดเลยละกันอุ้ย2ขีดนะครับทุกคนกดไปเลยละกันแบบ10ขีดเลยได้ไหม3ขีดโอ้ยดูดีได้แล้วอ่ะ3วอนนะครับ ดูดีถามว่า10 วันกดอีกละกันเรายังไม่ใช้ครับเราจะกดไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้ท่าวอนนะครับผมท่าวอนอยู่นู้นท่าวอนไม่ได้ครับผมคือแบบไม่พอเราก็ใจเพชรซื้อดิครับคือแบบเรารวยอยู่ลาอยู่ไทยอยู่พม่าอะไรอย่างนั้นนะโอ้ยดูหูมันดีหูมันนั่นโอ้ย2ขีดนะครับทุกคนดูดิ20 วันมาล้าต้องถามว่าทำไมฉัตรมงถึงแบบเลือกซื้อรถอะไรอย่างนั้นนะคือแบบผมแบบไม่ชอบรีวิวรถสายฟรีครับผมชอบรีวิวแต่รถที่มันเสียตังอะไรอย่างนั้นนะ หยอกหยอกดราม่าสลับบักฮานี่ไหมยอกใกล้ได้แล้วอีกแค่4ช่องครับผมเราได้มา6ช่องละจิบจิบ easy ผมคิดว่าน่าใช้ไปประมาณ 7,000 8,000 เพชรแล้วกันเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบไม่ติด meta นะมันน่าจะแบบอยู่ห่างไกล meta ไปมากเหมือนกันเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันไม่ติดอันดับที่ 30-40 อันดับเลยมาถ้าสมมติข้อมูลผิดพลาดกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคือไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะแต่เราก็จะกดเรื่อยๆเลยแล้วกันไม่ได้อ่านคลิปนานแล้วครับคือช่วงนี้มีแต่ตัดจาก stream มาลงคลิปไงอันนี้ก็เลยอยากอ่านให้น้องๆหนูๆ everybody fucking job ทุกคนให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยอีก3ช่องเท่านั้นครับจานขอละ เอ้ยเอาไม่ใช่ อะขอละมาเถอะ เอ้ยเอาไม่ใช่เอ้ย GM ขอละมึงอย่าเยอะเลยอย่าเยอะโอ้ GM เอ้ย GM มาต้องได้แล้ว3ขีดสุดท้ายมา โอ้2ช่องถ้ามันนานอย่างงี้มาที่2ช่องครับผมว่านะ2ช่องมา อย่าว่าแต่2เลยช่องเดียวยังไม่มาเลยครับมอสขอละขอละขอ ตอนนี้ใช้ไปประมาณ 3,000 กว่าเพชรแล้วครับ โอ้โหไม่มาเลยว่ะดูดิเซตเนี้ยต้องถึง 7-8,000 เพชรชัวร์มาละ1ครับผม60 วันมาละ2 เดือนนะเอาจริงเราก็เล่นไม่ถึง10 ครั้งหรอกเอาจริงป่ะรถอย่างเงี้ยซื้อให้ทุกคนให้ดูกันไงเพื่อ FC น้องๆหนูๆไงเดี๋ยวน้องๆหนูๆไม่ดูช่องพี่ไง Speed Drift ช่วงนี้คนยิ่งหายกันไปอยู่ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันโดนอุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนตอนนี้ใช้ไปประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เพชรกว่าแล้วครับผมยังไม่ได้เลยอีกแค่2ช่องเท่านั้น เมื่อไหร่เจมขอร้องล่ะขอร้องขอร้องขอ ไอ้ครั้งนี้ ครั้งนี้แหละ ต้องได้อันนี้ได้ชัวร์ได้ชัวร์ครั้งนี้ได้ ต้องมาแล้วครั้งนี้แหละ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 2ช่องสุดท้ายโอ้โหมัน เอ้ยมาแล้วครับผมอีกแค่ช่องเดียว ไม่เกิน 3,000 เพชรไปผมว่าไม่เกิน 3,000 เพชรได้ชัวร์อันเนี้ย1,000 เพชรแรก อ๋อมันใช้คูปองซื้อนี่หว่าทุกคนผมก็ยึกว่าอายุคูปองผมหายไปไหนหมดเป็นรถสายฟรีนะครับผมรถหมาสายฟรีไงแต่เราแบบไม่มีคูปองเราก็ต้องใช้เพชรซื้ออะไรอย่างนั้นน่ะหลวงพ่อ ขอร้องล่ะ อย่าให้มันเลยเถิดถึง9 8 8 9,000 เพชรเลย นะขอร้องนะ ถาวร Corgi Strikes ครับดูดิน้องหมาครับน้องหมาฮัสกี้เราใช้ไปทั้งหมด 7,800 เพชรที่จริงอาจจะใช้เยอะกว่านั้นอยู่เพราะว่าเราใช้คูปองซื้อไปด้วยเซตหนึ่งก็ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 เพชรละกันนะครับรถคันนี้นะโอ้ยมันไม่ติด meta หรอกแต่มันน่ารักไงซึ่งตอนนี้ร้านค้าก็มี skin มาเยอะมากเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยเห็นปะเอสโกดก็มาผมก็ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้รีวิวเลยแล้วก็มีแบบเยอะเยอะยุ่งเยอะยิ่งแยะเหลือเกินไว้สตาร์เลียนไม่รู้จะไม่ได้เหมือนกันว่ารีวิวอย่างอาจจะคลิปแล้วแต่ยังไม่เอาลงอะไรงั้นนะแต่จะเอาหมาลงก่อนละกันนะนี่เป็นไงค่า stat ของรถน้องหมาคอกี้นี่นะครับก็เน้นไปทาง speed end tank แล้วก็ turn โอ้โหก็คือแรงเก็บ end tank ง่ายแล้วก็เลี้ยวดีอะไรอย่างนั้นนะสะสมในตัวอัตโนมัติ 2.8% ต่อวินาทีในทุกๆ5วินาทีมีโอกาส 50% ที่ความสูงสุด mini boost บวก4กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลา8วิคือเราไม่เน้นเทพอยู่แล้วครับเราเน้นน่ารักดูดิอุ้ยน่ารักปะล่ะโคตรน่ารักครับทุกคนดูดิ น่ารักเกินโคตรน่ารักครับในตัวสีฟ้าแล้วดูตูดเด้งๆของน้องคอกี้สี ผมเป็นคนบอกให้ GM ทำขึ้นมาเองอะไรอย่างนั้นนะการปรับแต่งนะครับผมเครื่องยนต์อัพมาทางขวาสาย Quick Boost Power นะครับแรงส่งดิ่งยาวเชื้อเพลิงอัพมาด้านซ้ายคือสาย Nitro Power นะครับเทอร์โบดิ่งยาวแล้วก็ N-Tank ดิ่งยาวมีอัพแค่2ทางเองถึงแม้จะเป็นรถที่แบบไม่ได้จริงจังเอาไปลง rank อะไรขนาดนั้นอุ้ยดูดิดูล้อดิดูล้อดิเท่ป่ะเท่ป่ะเท่ป่ะผมก็อยากมา test ความเร็วให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับรถคอกี้ 201.9 นะครับผมเอ้ย CW W ครับผม 309.1 อ้าวทำเป็นเล่นไว้นะ CW W เฮ้ย skill ติด 312.3 ผมเมื่อกี้เดี๋ยวอีกรอบนึงสิ CW W 312.3 เอาเรื่องครับผม WCW ปกติ 286.7 เอาแบบ skill ติดดิ WCW 292.8 เอ้ยบวกแรงอยู่บวกแรงอยู่ทำไปเล่นไป skill ติดแล้วว่าดูดีอยู่เฉยๆ skill ก็ติดอะครับ CW 286.7 เป็นไง แล้วดู N Tank ดิ N Tank เพิ่มตลอดอะเห็นปะรถแบบ N Tank เพิ่มตลอดรถสายฟรี N Tank เพิ่มตลอดมีอะเปล่า
A few moments later.
มีรถหมาโอ้โหอยู่คนแรกเลยแฟชั่นผมมีรถหมาบอกทุกคนโอ้โหดูดิดูรถแต่ละคนดิโอ้ยหน้าหีสัตว์โอ้ยชื่อแหมไม่เกี่ยวด้วยครับชื่อเขาเด้อนี่หน้าหีสัตว์ไม่ใช่ผมนะครับดูผมทำไมมีล้อตรงนั้นนะตรงข้อมืออะบั๊กเหรอไม่เป็นล้องั้นนะแต่ก็น่ารักครับหมาคอกี้ของผมมาดูดินี่ผมใส่ชุดมงคลมานะครับดูดิมันไม่มีชุดหมามีแต่ชุดแมวครับก็เลยใส่ชุดแมวมาก่อนละกันจะได้น่ารักน่ารักซุปเปอร์สปงสปาสปีดสปูดออกมาดิโอ้โหขอไม่ตึงได้ปะจ๊ะขอไม่ตึงได้ปะจ๊ะ ECU เลยเหรอขอไม่ตึงได้ปะจ๊ะมาดิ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 มันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะมันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะมาดิโอ้โหเบียดผมเฉยอะไรอะครับอะไรครับโอ้โหอะไรครับผมที่หนึ่งนะผมที่หนึ่งนะก็ตามมาดิก็ตามมาดิทุกคนก็ตามมาดิครับก็ตามมาดิครับเฮ้ยเฮ้ยแรงจัดแรงจัดหน้าหีสัตว์นี่แรงจัดผมไม่ได้หยาบคายนะครับชื่อเขานะครับผมชื่อเขานะWCW เฉยเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะรถผมดูรถหมาผมด้วยครับก็รถผมไม่ได้ติด top อ่ะ40อ่ะแต่ก็เล่นได้ขนาดนี้แต่ก็โหดอะครับก็แซงก็สูสีนะก็แซงก็สูสีนะอุ้ยโอ้โห <laughs> สูสีไหมล่ะทีเนี้ยสูสีเลยโอ้โหโอ้ดีไปโอ้ไม่ได้เล่นนานครับผมนิ้วไปโดนเบรกบ่อยๆโอ้โหโอ้โหที่สามหมอเราอ่ะเราจะที่สามหมอมอส easy เกินตาแรกถือว่า warm แล้วกันให้เด็กมันเล่นโชว์ที่สามไม่เป็นไรครับนี่ขนาดแบบที่สามยังได้7คะแนนนะครับสอบขึ้น rank ชิวๆกับหมาคอกี้อะไรอย่างนั้นนะ45 46 47เรียงกันเลยหมาคอกี้ฉันผมรู้แล้วผมลืมอะไรผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงไงหลังจากที่เราไป test มาผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงโอ้โห มีคน FC ผมด้วยครับเนี่ยเห็นปะ FC อะไรอย่างนั้นเนาะก็แบบเฮ้ยพิมพ์อะไรกัน ขอบคุณครับอ๋อขอ FC คนนี้อ๋อไม่ FC ผมขอโทษผมสำคัญตัวเองเกินไปขอโทษครับไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าแต่หมาแต่ไม่ใช่แต่หมาแต่รถก็เด่นสุดในเกมอ่ะนะ อะไรอ่ะครับรถเด่นสุดในเกมนะครับเกมนะครับเกมนะครับครับครับเกมนะครับครับเกมนะครับครับเกมนะครับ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 ในเกมนะครับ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  โอ้โหโอ้โห เด่นสุดในเกมแล้วไงเด่นสุดทุก5วิมีโอกาส 50% นะครับที่ passive จะติดอ่ะอะไรอ่ะอย่างนั้นน่ะโอ้โหรถแรงจัดเฮ้ย รถแรงกันจังอ่ะทุกคนโอ้แล้ว ECU ไม่ได้ใช้เลยกดไปกดไปกดไปขำๆไป ให้นำไปก่อนครับไอเนี่ยมันบอกว่า FC ขอบคุณครับไอเนี่ยให้มันไม่นำไปก่อนให้มันได้เหลิงไงเขาเรียกว่าแบบให้มันได้แบบให้มันเหลิงความแบบมีคนเป็น FC เป็นไง เดี๋ยวผมเอาคืนเองที่หนึ่งอ่ะ easy ครับด่านเนี้ย โอ้โหโอ้โห เอาจริงแม่งหนักชิบหายรถ <laughs> หนักเกิน จริงๆจริงๆหนักมาก นี่เล่นชนแล้วก็โทษรถเลยมอสจังหวะเนี้ยจังหวะนี้ต้องโทษรถแหละเขาจะได้แบบเห็นว่าเอ้ยรถมันหนักจริงอะครับ หนักแล้วไงครับอุ้ยโอ้โหทั้งชนทั้งแบตเตือนโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีทางได้ที่หนึ่งแล้วมอสเอ้ย ดูดิที่หนึ่งแม่งไปไหนละ มันเก่งอ่ะพวกเองสองคนอ่ะแน่จริงก็ลงมาดิ เขาจะลงมาทำไมอ่ะ แน่จริงก็รอก่อนหน่อยดิรอหน่อยได้เปล่าฮะ น้องหมาคอกี้ยังไม่เข้ามืออะไรอย่างนั้นอ่ะรอพี่หน่อยได้เปล่า CWW ไปครับผม passive ตีละ ยังไม่เข้ามือเฉยยังไม่เข้ามือเฉย กระตุกอีกแล้วมันแล้วนะ กระตุกจัดรัสเซีย CWW รถมันหนักรถมันหนักโอ้รถมันหนัก อย่าให้ผมรถที่ถนัดมาละกันนะครับอันนี้แบบรถไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ติด top 3ทุกตา เดี๋ยวต้องมีสักคลิปแหละที่ผมจะไปเปลี่ยนชื่อตัวเองไม่ใช่ chatmong จะเป็นแบบภาษาไทยพิมพ์ว่า chatmong อะไรงั้นเดี๋ยวลองรอ <laughs> ดู จะเป็นยังไงว่าจะมีคนบอกว่า F4 ป่าวะ มาดิมาดิมาดิ โอ้โหยอมแล้วผมยอมแล้ว ผมยอมแล้วจานผมขอยอมแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ้โห อะไรครับอะไรครับอะไรครับผมสอนด่านนี้เองกับมือครับผม โอ้โหโอ้โหมอส จังหวะนี้มอสต้องนำโด่งแล้วมีแต่คนเล่นไม่เป็นเลยด่านนี้อุ้ยเสียง รถไฟรถไฟรถไฟ อือหืออือหืออือ หือในตัวเพียวไปแล้วครับผม มาดิมาดิมันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะครับเป็นไง รถแรงกว่าแล้วทำไมหรอดูรถผมด้วย ไม่แรงกว่าแต่รู้ด้านนะครับเขาเรียกว่าเล่นเป็นตรงนี้ต้องทำ heavy brake นะแต่ขอเป็น snap แล้วกันเอ้ย advance แล้วกันครับ ตรงนี้ทำเป็นadvance เอ้ย heavy brake โชว์แล้วกันวะ ยังไม่ค่อยรู้มุมเลยไม่อยากทำมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะแปลกๆแปลกๆอย่างนี้แหละครับ W W ไป W W ไปก็มาดิไม่มีใครมาใน map เลยดูดิเป็นไง รถน้องหมาในที่สุดก็ได้ที่หนึ่งสักที มาดิตามมาดิครับ ตามมาดิครับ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  Dominator ไปเลยไหม ขอ Dominator ได้ปะได้ปะขอ Dominator ได้ปะไม่มีใครเขาใช่หรอกนะอย่า โอ้บัก พาทิพพาทิพโอเคเฮ็ดดูดิเกินตามมาทำไม เป็นไงครับรถ meta ติด top 10 อยู่ในด่านนี้แต่ผมก็แบบรถอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ขึ้นที่หนึ่งอ่ะอ๋อโหดเกินที่หนึ่งก็7แต้มที่3มันก็7แต้มมีค่าเท่ากันเลยครับโอ๊ย new record หนอผม29ผมยังไม่ได้ record เลยนะ ก็จะมาชี้แจงหน่อยละกันครับก็ช่วงนี้ผมก็จะลงเป็นเกมแค่2เกมนะจะมีแค่ Free Fire กับ Speed Drift นะครับแต่หลักๆก็จะเป็น Speed Drift แหละแต่ช่วงนี้ Free Fire ก็จะอัดเยอะหน่อยนะส่วน Speed Drift ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะครับทุกคนเอางี้แล้วกันอยากให้ผมทำรีวิวอะไรเกี่ยวกับ Speed Drift หรือ Free Fire พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยพิมพ์บอกมาเลยว่าอยากให้รีวิวปืนนี้หรืออยากให้แบบรีวิวรถคันนี้เป็นกับรถคันนี้แบบ VS กันว่าคันไหนเดียวกันหรือจะเป็นรีวิว skin พิมพ์บอกมาได้เลยครับผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูเองเป็นไง ถ้าใครอยากได้รถคันนี้ก็ไปหาจับจองกันได้ในโหมดเวิร์กช็อปใช้ไปประมาณ 7-9,000 เพชรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กันดี เพื่อมาที่ใหม่ก่อนใครพลาดแล้วขอกราบอภัยมานาที่นี่เรื่องสวัสดีก้ง สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!